สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาคำนวณตัวเลขกันนะคะของหวยลาวของงวดวันที่ สิบสี่ นะคะ เป็นชุด สอง ตัวบน หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ สอง ตัวบนของเราในรอบนี้ เดี๋ยวขอปรับโฟกัสนิดนึง อ่า ได้แล้วนะคะ ก็แนวทางเหมือนเดิมนะคะ จากการคำนวณตัวเลข สอง สูตรนะคะ วันที่ สามสิบ นะ เริ่มคำนวณก็จะเป็น สาม งวดย้อนหลังนะคะ ไม่มากไปเนาะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรับชมนะคะ ก็สามารถดูเป็นแนวทางของงวดนี้ได้เลย จากสูตรนะคะ เราจะใช้เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสองนะคะ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยเจ็ด สูตรที่สองนะคะ ใช้แค่เพียงสองหลัก ก็คือหลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยห้า บวกด้วยห้าคงที่นะคะ จากสูตรแรกก่อนเลยนะคะ เริ่มที่สูตรแรก เราใช้หลักหมื่นก็คือเลขสองนะคะ สองคูณสามได้เท่ากับหก บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลขสี่คูณสองได้เท่ากับแปด หลักร้อยเป็นเลขสามค่ะ บวกด้วยสี่คงที่ เอาหกนะคะ บวกกับแปดได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกกับสามได้เท่ากับเจ็ด เจ็ด บวกกับสี่นะคะ อ๋อผิดนะคะ แป๊บนึงนะ ขอแก้ไขสูตร สูตรนี้บวกด้วยเจ็ดคงที่นะคะ เอาใหม่เลย หกบวกแปดได้เท่ากับสิบสี่นะคะ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ นะ ถึงจะได้ตามนี้ แล้วก็สูตรที่สองนะคะ เป็นเลขหลักพันก็คือสี่คูณสองได้เท่ากับแปด หลักร้อยเป็นเลขสามค่ะ คูณห้าได้เท่ากับสิบห้า บวกกับห้าคงที่ แปดบวกห้าได้สิบสามนะคะ สามบวกกับห้าได้เท่ากับแปด งวดแรกนะคะ ได้เป็นเลขชุดสี่แปด วันที่สี่มกราคมนะคะ ตัวเลขที่ออกก็คือเลขแปดสี่นะ รอบนี้ได้ตัวกลับนะคะ ยังไม่ตรง ต่อไปนะคะ เราก็ใช้หลักหมื่นคือห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า บวกด้วยหลักพันนะคะ คือเจ็ดคูณกับสอง เจ็ด สองได้เท่ากับสิบสี่ บวกด้วยหลักร้อยเป็นเลขเจ็ด แล้วก็เจ็ดคงที่นะคะ ห้าบวกกับสี่ได้เก้า เก้าบวกกับเจ็ดได้สิบหก หกบวกกับเจ็ดได้สิบสาม ตัวที่สองนะคะ หลักพันคือเลขเจ็ดเหมือน อ่า เลขเจ็ดนะคะ เจ็ด สองได้สิบสี่ หลักร้อยเป็นเลขเจ็ดนะคะ เจ็ด ห้าได้เท่ากับสามสิบห้า บวกกับห้าคงที่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกกับห้าได้สิบสี่ ได้เป็นชุดตัวเลขสามสี่นะคะ วันที่เจ็ด สองตัวบนนะคะ หรือสองตัวท้ายได้แก่เลขสามสี่นะ รอบนี้เราได้ตัวตรงนะคะ สามสี่ งวดต่อไปนะคะของวันที่เจ็ดหลักหมื่นคือสามคูณสามได้เก้า หลักพันนะคะเป็นเลขห้าคูณสองได้สิบ หลักร้อยนะคะคือห้า บวกกับเจ็ด เก้าบวกห้าได้สิบสี่นะคะสี่บวกกับเจ็ดได้สิบเอ็ด สูตรที่สองนะคะใช้หลักพันคือห้าคูณสองได้สิบ หลักร้อยเป็นเลขห้า ห้า ห้าได้ยี่สิบห้า บวกกับห้าคงที่นะคะ ห้าบวกห้าได้สิบเลย ใส่ศูนย์นะคะ เราได้เลขหนึ่งศูนย์นะงวดนี้วันที่ สิบเอ็ดนะคะ สองตัวบนนะคะได้เป็นเลขหนึ่งศูนย์รอบนี้ก็ตรงนะคะที่เลขหนึ่งเลขศูนย์ตรงสองงวดแล้วนะคะสามสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็งวดแรกเป็นตัวกลับ ตัวโต๊ดนะคะ งวดของวันที่สิบเอ็ดหลักหมื่นนะคะเป็นเลขห้า ห้า สามได้สิบห้า หลักพันเป็นเลขสองนะคะสองคูณสองได้สี่ หลักร้อยเป็นสองนะคะ บวกกับเจ็ด ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกกับสองได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบแปด ตัวสุดท้ายเลยนะคะหลักพันเป็นเลขสอง สองคูณสองได้สี่ หลักร้อยเป็นห้า คูณอ่ะหลักร้อยเป็นสองนะคะคูณกับห้าได้สิบ บวกด้วยห้าคงที่ สี่บวกห้าได้เก้า ตัวเลขนะคะที่ได้ก็คือเลขแปดเก้า ถ้าดูจากสูตรย้อนหลังนะคะมันเข้าตรงสองงวดแล้วนะแล้วก็งวดแรกเป็นตัวโต๊ะตัวกลับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะตัวเต็งเลยก็คือเลขแปดเก้าแต่ถ้าเกิดใครที่จะกลับนะคะก็จะเป็นเลขเก้าแปด นะคะชุดเดียวฝากไว้สำหรับแนวทางสองตัวท้ายนะคะของงวดวันที่สิบสี่มกราคมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ